สวัสดีครับกดไลค์คลิปนี้ยังครับ 70,000 ไลค์พี่แท้เขาจะทำ Q&A เยเยวูวูฮูฮูอูอา
ไอ้แมวน้ำบูดอย่าหิวไลค์ดิทุกคนค่ะฉันขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์มาตลอดขอกดให้คนละ1 LIKE ทุกคลิปก็พอแล้วค่ะอยากถามอะไรพิมพ์มาเลยยูยูยู Q&A ยูยู love love
ไม่รู้ว่าเข้าไหมหรือเปล่านะครับว่าผมเพิ่งกินข้าวมาแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยแต่งตัวตามผมนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็อยากแต่งตัวเหมือนผมนะครับก็จะเอาให้ดูเลยนะครับว่าผมใช้อะไรบ้าง นะครับก็จะเป็นชังกี้บักนะครับตัวละครอันนี้ก็ search ตามชื่อเลยอันนี้ก็ search นี่ชื่อตามนี้เลยนะครับแล้วก็ ตัวละครหนูก็นี่แซดแฮมเตอร์ โอเคแล้วก็เสื้อนะครับนี่ตามนี้เลยมีแค่นี้น่ารักเฮ้ยชมใครอ่ะ เฮ้ยคุณชมใครอ่ะชมหนูไง วันนี้อุตส่าห์ผมมาเล่นแบบชิวๆนะเพราะว่าวันนี้ผมมาสอนแต่งตัวเป็นหนูตัวเล็กๆแบบนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรทำนะครับก็เลยแบบว่ามาวิ่งเล่นดูความวุ่นวายความป่วยของบูเวนนะครับเฮ้ยมาบังทำไมวะสายลับหาแฟนโอ้ คุณสายลับนี่เองเป็นคนขออุ้มผมน่ารักจังแล้วคุณเป็นสายลับเหรอใช่อยู่หน่วยไหนอะถ้าเป็นสายลับจริงจะต้องรู้นะว่าคุณอยู่หน่วยไหนคุณจะให้ผมนอนแผ่ร้องแอ้อยู่ตรงนี้จริงๆใช่ไหมหน่วยของจ่าซอนใครวะจ่าซอนรู้จัก อ๋อใครชนใครชนใครชนรู้จักที่เขาผมสั้นๆปะใช่ปะใช่ปะไอ้จ่าซอนที่เขาผมสั้นๆปะเราพารถนายคว่ำรู้แล้วเมื่อกี้ <laughs> แล้วเรามาคุยกันไอ้จ่าซอนเนี่ยใช่ไอ้คนผมสั้นๆปะนายอะไรอ่ะใช่อะไรอ่ะมั่วหนูตัวนี้มันมั่ว <laughs> ไม่ใช่อะไรอ่ะอันนี้ผมเดาถูกเหรอจ่าซอนเป็นผมสั้นๆปะไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยไปด้วยไอ้แล้วไอ้บ้านจ่าซอนนี่สีฟ้าๆปะใช่ปะใช่ปะบ้านจ่าซอนอะหลังสีฟ้าใช่ฮะ ฮะ ฮะแล้วผมเขาสั้นสีขาวเสื้อน้ำเงินไหมอันนี้ถือว่าผมเริ่มเดาออกแล้วว่าจ่าซอนเขาคือใครผมเขาต้องสั้นสีขาวเสื้อน้ำเงินถ้าใช่อีกนี่คือคุณจะไม่ขัดผมแม้แต่นิดเดียวใช่ไหมจะให้ผมเดาถูกอย่างเดียวเลยใช่ไหมคุณสายลับหาแฟนแต่ชีวิตจริงผมเป็นนักบอลฮะ คุยเรื่องไอ้จ่าซอนก่อนบอกก่อนไอ้จ่าซอนเนี่ยผมสั้นสีขาวใช่ไหม จ่าซอนเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะผมไม่ใช่นะไม่ใช่นะใช่คนนี้ป่ะจ่าซอนอะไม่รู้ไม่ได้เสลอขนาดนั้นอู้ อู้ เฮ้ยจะเอาปืนไปยิงคนดีดกีตาร์โอ้สายลับหนูเป็นแบบพี่ได้ไหมอยากเป็นสายลับผมว่าวิธีการเป็นสายลับจะต้องยากอย่างแน่นอนเขาคงไม่ให้ผมเป็นง่ายๆนะครับไหนมาดูดิ ได้อ้าว <laughs> ซะงั้นโอ้แล้วไล่ยิงเขาเอา ขั้นแรกจะต้องทำยังไงเหรอครับพี่ เฮ้ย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  ยิงกันขนาดนี้ไม่ตายหรอวะ <laughs> ตายตายตาย โอ้ยกระโดดกระทืบซ้ำกระทืบซ้ำโอ้ยมันกระดีดกีตาร์ได้เอ้าเฮ้ยพี่ไปยิงเขาทำไมอ่ะมันฟันผมโอ้โอ้นี่หรอนี่หรอสักพักควักปืนมายิงปะนั่นไง <laughs> เนื้อเรื่องเดาง่าย <laughs> เฮ้ยแต่ไม่ยิงเดายากเขาจะใช้อะไร หน้าไม้เหรอ อ๋อแต่เขาไม่ยิงรอบนี้เขาใจเย็นอ๋อ stop มารอบนี้ใจเย็นขึ้นเอ้ยเอ้ยคุณจะฟันผมทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ได้ฟันนายแล้วมันฟันผมเนี่ยพี่ ทำอะไรสักอย่างจากโทรศัพท์ดิพี่ เอาเลยเว้ยพี่สายลับผม พี่สายลับผม พี่ไม่ทำอะไรเลยอะเอาพี่ อ้าวพี่ทำอะไรอะเขาตาย เลยเขาตายเลยยังไม่ตายนี่นี่ นี่นี่ของจริงของจริงดีดกีตาร์โชว์เลยฟันหาแม่คุณเหรอโอ้ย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 พี่ใจเย็นพี่เขาเป็นคนสุภาพแล้วเนี่ยแต่ว่าก็แปลกๆเขาเก่งมากเลยโดนยิงยังไม่ตาย ไปว่าอะไรยังไม่ตายนี่ ไปยั่วโมโหไอ้สายลับแล้วไอ้สายลับก็เป็นคนด่าแบบมีมารยาทซะด้วยไอ้คนนี้ก็ยังไม่ตายแม่ผมชื่อมาท่าอ้าว ไอ้ยั่วโมโห ยั่วโมโหซะแล้วโอ้ยเอาละไอ้คนนี้มันยิ่งเป็นคนที่แบบนิ่มๆนะครับเป็นคนมารยาทดีซะด้วยทีนี้เขาจะตอบโต้กันว่าไงนี่ผมใส่ไฟเลยผมใส่ฟืนเข้าไปในกองไฟพี่เขาไม่กลัวพี่อ่ะพี่เป็นถึงสายลับเลยนะไอ้สลัดนี่นี่ นี่ด่าแบบผู้ดี อ้าวไอ้สลัดผักอ้าวคุณเป็นสลัดผักกันแล้วครับผมเป็นไงล่ะโดนวิธีด่าแบบผู้ดีนี่คุณเจ็บปะคุณเจ็บปะแค่นั้นเลยต้องถามว่าคุณเจ็บไหมเอาเป็นผมผมก็ไม่เจ็บ <laughs> เอ้พี่สายลับเขาเนี่ยน่าจะเป็นเด็กดีนะครับแบบที่บ้านเขาน่าจะสอนมาดีนะคำด่าแต่ละอันของเขานี่คือน่ารักตะมุตะมิจริงๆด่ายังไงให้น่ารักวะพี่แท้อ้าวน้อง น้องเงียบไปก่อนน้องพี่กำลังอินบทบาท พี่กำลังอินบทบาทพี่กำลังอินบทบาทเลยพี่กำลัง roleplay เป็นสายลับน้องสลัดนี่นี่ <laughs> นี่ สลัดเลยนี่ มันไม่สะทกสะท้านเลยมันไม่สะท้านเลยเชื่อแม่คุณอ่ะยังไม่ไปกันอีกเหรอแล้วไอ้เชื่อแม่คุณอ่ะคืออะไรพี่แท้อ้าวว่าขอถ่ายรูปหน่อย พี่สายลับพี่ตรวจในคลังข้อมูลให้หน่อยพี่คนชื่อแท้เขาหล่อไหมมาดูกันนะครับว่าคนชื่อแท้นั้นจากคลังข้อมูลสายลับคุณต้องเชื่อได้นะคลังข้อมูลสายลับก็คือน่าเชื่อถือมากๆเลยนะครับเพราะเขาเป็นสายลับหน่วยอะไรไม่รู้แสดงว่าเขาต้องมีคลังข้อมูลที่แน่นหนานะครับอันนี้มาดูได้เลยว่าคนชื่อแท้นั้นเขาหล่อหรือเปล่านะครับมาคุณสายลับหล่อครับนี่ แบบนี้น้องแบบนี้ต้องแบบนี้นี่ นิสัยล่ะนิสัยอ่ะเป็นไงนิสัยไอคนชื่อแท้มันเป็นยังไงนิสัยอ่ะเปิดในคลังข้อมูลเลยคลังข้อมูลคุณบรรจุไว้ทุกอย่างอยู่แล้วคุณสายลับว้าว <laughs> เฮ้ยพวกคุณอย่าเพิ่งมากวนผมผมกำลังอินบทบาทกวนตีน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันรู้อ่ะไอตัวนี้มันทำไมมันรู้วะ ว้าวว้าวเอ้ยคุณ อ้าวดูท่าแล้วจะไม่เป็นอะไร <laughs> คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคุณครับ น่าจะเมาแล้วขับนะเฮ้ยคุณเมาแล้วขับปะเนี่ยคุณ อะไรคุณก็จอดคุยกับผมสิ <laughs> ไฟแล้วมันไปแล้ว คนขับเขาแบบเขาหลอนเขาเมาแล้วขับป่ะพี่สายลับ <laughs> งงพี่แท้รู้ละ <laughs> รู้ละ FC รู้ละพี่กำลังอินบทบาทกับพี่สายลับอยู่น้อง เฮ้ย มันมาอีกแล้ว คุณผมไปด้วยเลยนายอะไรวะเราขอคำด่าแบบสุภาพสุภาพหน่อยได้ไหมมาดูกันนะครับว่าเด็กคนนี้นั้นถูกเลี้ยงมาในครอบครัวแบบไหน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 นะ สวัสดีครับผมชื่อเมธ แล้วพวกแกอะชื่อลุงตู้ นี่คำด่าเหรอวะอยู่ปะพี่อยู่ปะเนี่ยพี่สายลับ พี่สายลับพี่อยู่ปะเนี่ย ไอคนนี้ก็จ้องจะอันนี้อย่างเดียวเอ้ยอยู่ครับขอคำด่าหน่อยแบบสุภาพสุภาพนะแต่เจ็บไอ้สลัด <laughs> มันก็จะด่าไอ้สลัดผักอย่างเดียวเลยพอดีผมให้รถคุณอ๋อให้รถ <laughs> คุณจะให้อะไรคนต่อไปนี่คุณมาเป็นมิสเตอร์บีท ผมให้บอกรักละกันนี่ดูนะมันกล้าไหม <laughs> มันจะกล้าหรือเปล่าเป็นเกย์ๆนะอย่าไปบอกผู้ชายนะเพื่อนโอเคเฮ้ยมันไปด้วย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  no เพื่อนไปด้วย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 จะไปดูหลักฐานว่าทำจริงเป้า ขอไปด้วย โอเคจะไปดูนะครับว่ามันจะทำจริงหรือเปล่าแม่คุณนี่มาหาคอนเทนต์อะไรวะเนี่ย <laughs> ดูนะครับว่าเขาจะไปบอกรักผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้เขากำลังหาเหยื่อมีผู้หญิง2คนต้องแวะแล้วนะ ไม่งั้นแปลว่าคุณจะไปเกย์แล้วนะ <laughs> โดนแบนแน่โดนแบนแน่ <laughs> มันคือแผนผม โอเคเบส 16Y เบส 16Y เร็วเราจะพิมพ์บอกรักใครวะ ไม่เฮ้ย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 มันได้ยินเหรอว่าผมจะ report มัน นายจะเอาคนไหนตามใจสิตามใจตามใจมารอดูไงว่ากล้าทำเป้าบอกรักใครอ่ะไม่รู้ดีก็แล้วแต่เอาดิผมรอ report อยู่แล้วเนี่ยบีอะไรนะชื่อมันอ่ะ ชื่ออะไรวะ online dating โดนพี่แน่น้องเมส16 Y ได้เลยไม่มีปัญหา อะไรอะอะไรอะอะไรอะคนที่แล้วเขาฝากมาให้บอกรักครับ เสร็จละไปละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้จะ report เบส16 Y นี่ report ก็แชทข้อความโอเคเหตุผลที่รายงานมีปะ มีรักปะกลั่นแกล้งหลอกลวงการออกเดท ไปเลยน้องบ๊ายบายน้องโชคดีโชคดี